ก็มาซ่อมแอมครับ เขาเปิดน็อตออกแล้วเนี่ย <laughs> ครับแต่ว่าซ่อมแอม โอ้น็อตไม่มีสักตัวนะครับ เป็นไงบ้างอะ โอ้ย อะไรบ้างอะ ไม่เนาะแอมด้านนี้นะครับ สายถูกถอดอะไรต่างๆนะถอดเนาะพูดถึง นะครับมีอาไหม้ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ ลองแกะตัวนี้ออกมาแล้วก็ ซ่อมนะ ถอดออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะเพื่อน นะนี่ไงโอ้ ตัวไหนมันไหม้อย่างนี้นะก็เอาออกเลยนะครับลักษณะนี้นะ ตัวนี้ก็พังแน่ๆแล้วเพราะว่า มันดำแล้ว อะไรอย่างนี้นะ ตัวยังไม่แตกก็ลองค้นหาดูนะทีนี้ ในส่วนของค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆมีสกรีนบอกไว้เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วล่ะนะครับ พอได้นะครับ อย่างเช่นตัวต้านทาน220ตัวนี้มันดำปิดปีไปก็นี่ไง220อย่างนี้นะ ถ้า220เฉยๆอย่างนี้ก็220โอห์มนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันจะเป็น 1K นะก็จะเป็น 1K งั้นอ่ะ 5.8 ก็ 5.8K งั้นอ่ะแต่ถ้าเกิดว่า270อย่างเงี้ยอย่างตอนนี้นะ ก็จะเป็น270โอห์มนะ เห็นไหมครับอย่างนี้เนาะ ลักษณะมัน ตัวไหนเสียก็เอาออกนะครับ โอ้โหดูพวกทรานซิสเตอร์อะไรพวกนี้เป็น แรกๆก่อนนะครับแล้วก็ตามไปพวกอย่างนี้ไอตัว R ที่มัน ดำๆอยู่เนี่ยมันต่อกับตัวไหนก็ตามไปดูอย่างเช่นใกล้ตัวนี้ตัวนี้มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะ จัดไป นะครับ มีไม่กี่ตัวหรอกที่มันจะช็อตอยู่เนี่ย นะครับอย่างทรานซิสเตอร์พวกนี้มันก็แทบที่เป็นขนานกันนะ ไม่ต้องเช็ค นี่เห็นไหมอย่างเช่นมีตัว R ไหมอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ส่วนมากก็จะช็อตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะ แกะออกก็เริ่มมากองอยู่อย่างนี้ละ ตัวนี้ก็ต้องสังเกตนี่เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยผมสังเกตเห็นนะเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เสียนะเนี่ยนะครับไอ้4148นะเห็นไหม ตัวนี้เนี่ยไม่โฟกัสไว้นี่นะ เป็นไดโอดตัวแดงๆนี่นะครับมันก็เสียหายแล้วล่ะแบบนั้นมันแตกแล้ว เนี่ยนะครับ ตามดูไปนะครับ ตัวไหนเสียเราก็ทยอยถอดออกอะไรเงี้ยนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะต้อง ต่อใหม่หน่อยนึง เพราะว่าตรงนี้มันแตกเขาน่าจะดึงออกนะถึงดึงออกแล้ว ต่อขาอะไรเงี้ยนะ ก็คืออาจจะไม่ได้รื้อแบบออกมาแบบนี้นะครับ ซี่แตกแล้วเปลี่ยนแบบนี้เลยก็มีนะครับเพราะว่ารื้อออกมาแบบนี้มันยาวแต่ในกรณีเครื่องนี้มันไหม้ดำหลายตัวแล้วมันมี R มีอะไรมันไหม้อยู่อย่างนี้นะครับมันก็เลยจำเป็นต้องถอดออกมาแต่ถ้าเกิดว่ามันเสียในลักษณะนี้ก็ดึงออกมาเลยก็ต่อขาเลยนี่ก็เห็นทำกันบ่อยอยู่เลยเพื่อความรวดเร็วอะไรอย่างนี้นะ ครับเป็นอย่างนั้นนะถอดออกมาครับตัวไหนเสียนะตัวไหนที่มองด้วยสายตา มันแตกมันไหม้ก็ตัวนั้นก็ยืนยันการเสียแน่นอนแล้วแต่ตัวไหนที่มันไม่ได้ดำ ก็ต้องใช้มิเตอร์วัดนะครับ มิเตอร์วัดตรวจสอบดูนะครับ นี่นะครับก็ดำเนินการนะใส่ทรานซิสเตอร์ตัวมันเสียอะไรต่างๆก็เอาออกก็ใส่พวก ไดพวกอะไรมันเข้าไป ก็ด้านนี้เหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยด้านนี้ก็เหลือเยอะอยู่นะ <laughs> เอาลองแค่นี้แหละ เสียผ่านหลอดโหลดหมุนได้ไหมล่ะ พอแล้วดังแล้ว ลองมากไม่ได้มันไม่มีซิงค์ระบายความร้อน เว้ยมันยังไม่มีความอุ่นความอะไรเลย นะครับเดี๋ยวทีนี้ก็ประกอบเข้าไปในซิงค์ระบายความร้อน ดำเนินการไปนะเพื่อน ทรานซิสเตอร์ฝั่ง A1943 นี่ เหลือตัวเดียวนะ C 5200เหลือหมดเลยไม่เป็นไร นะครับ VR ตัวนี้มีปัญหาก็เอา R 2ตัวมาต่อ ค่า200โอห์ม เอา VR เอา R มาใส่ อุปกรณ์การเสียก็ดำๆอะไรต่างๆก็เอาออกไป จัดไปลองเครื่องครับ อ้าว จมูกละ
ที่น้องให้มาจะมันเป็นเรื่องเล่น ที่ของเราไอ้นี่มันมีแต่
เปื้อนดิน ใช้งานได้นะครับ
มีเรื่อง
ใช้งานได้ละ ดังแล้ว เขานั้นวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงก็ทำงานเขาอยู่บ้านนอกในป่าในดง
ที่ประจำการ
คารมีสีมันคง อ่ะประกอบเข้าไปหมุนน็อตเข้าไป แล้วก็ เอาสักตั้งสิ
เข้าหน้าวัยรุ่นทำทรงตั้งใจในบอกเอา ย้อนว่าเอาบ่
ต้องจากไป
คอยก็ต้นสั่งพูดดีเขาคงเป็นลูกเศรษฐีเขากินวิธีบ่กินเหล้าขาวโอ้ยก็ดีกว่าไอ้อีตัวไอ้ดินน้ำมันมี
เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ก่อนที่จะได้สี
เอาแล้วหูแตกสวัสดีครับ
เข้าหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนาต่อคำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญเข้าหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการ